ชินโยชิดะปัจจุบันเป็นผู้ช่วยโค้ชและนักสถิติของทีมวองเดิฟนองซีวอลเลย์บอลในลีกฝรั่งเศสในทีมชาติญี่ปุ่นชินทำหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์สถิติและล่ามให้กับทีมชาติญี่ปุ่นหญิงในรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า และชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ชินโยชิดะเคยมาช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องสถิติให้กับทีมชาติไทยและเป็นที่รู้จักของแฟนวอลเลย์บอลไทยชินโยชิดะและบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์รู้จักกันตอนที่บีมเล่นให้กับสโมสรคุโรเบะอควาเฟรี่ในลีกญี่ปุ่นและชินโยชิดะก็ทำงานอยู่ในทีมนั้นมีข่าวว่าชินโยชิดะเป็นผู้ชักชวนให้บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ไปเล่นให้กับสโมสรวองเดิฟนองซีวอลเลย์บอลในฝรั่งเศสแฟนวอลเลย์บอลไทยมักจะแซวเขาว่าเป็นว่าที่เขยไทยเนื่องจากความสนิทสนมและโมเมนต์ที่น่ารักของทั้งสองคนความคิดเห็นนี้บอกว่าปีที่แล้วเขาสองคนอยู่เยอรมันปีนี้เขาสองคนอยู่ฝรั่งเศสขอให้ประสบความสำเร็จนะคะชินเป็นคนที่คอยช่วยผลักดันและเป็นกำลังใจให้น้องบีมด้วยสุดยอดค่ะหล่อมากเขยไทยเก่งมีความสามารถมากสมกับน้องบีมเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันดีมากค่ะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันน่ารักที่สุดรักนะชินบีมรักกันนานๆนะเป็นกำลังใจให้จ้าลูกสาวฉันสวยต้องเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆอยู่แล้วยินดีกับน้องด้วยค่ะสาวบ้านเราก็น่ารักซะด้วยสิรู้สึกว่าเรากำลังเสียดุลให้ญี่ปุ่นนะ บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์โชว์อพาร์ตเมนต์และสนามซ้อมของสโมสรน้องสี่ในลีกฝรั่งเศสให้แฟนๆกีฬาได้ชมกันพร้อมกับให้สัมภาษณ์สื่อในฝรั่งเศสว่าชอบเล่นในยุโรปเพราะไม่มีใครรู้จักมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นในเอเชียฉันถูกจำได้ตามท้องถนนความคิดเห็นนี้บอกว่าผมเข้าใจเลยครับสำหรับคนที่มีชื่อเสียงไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองจริงๆไปเล่นสักไกลคงจะมีเหงาบ้างละดูแลตัวเองอย่าให้เกิดอาการบาดเจ็บนะฝากน้องชินดูแลน้องบีมด้วยขอให้โชคดีมีความสุขนะคะซ้อมเหนื่อยต้องอยู่ดีกินดีครับน้องบีมคนเก่งขอให้ประสบความสำเร็จค่ะน้องบีมดูแลตัวเองให้ดีๆนะจ๊ะขอให้ปลอดภัยจ้า คนสวยใจบุญน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้บริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทให้กับโรงพยาบาลกระสังโรงพยาบาลที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ความคิดเห็นนี้บอกว่าสาธุด้วยค่ะจากใจคนกระสังเหมือนกันขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนมีคนรักเยอะๆจ้าน้ำพักน้ำแรงของน้องบีมขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปน่ารักสุดๆขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าจ้าน้องดีงามค่ะขอบุญกุศลส่งให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะสร้างบารมีเห็นชาตินี้นะครับควีนบีมน่ารักใจบุญอนุโมทนาบุญด้วยนะคะรักเลยการแบ่งปันเป็นทานในศาสนาพุทธสวยอย่างเดียวไม่พอยังจิตใจดีด้วยขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะทำบุญเดี๋ยวบุญจะตอบแทนเพิ่มเงินทองทวีคูณมากขึ้นนะควีนบีม
คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ